SHERBET FUNNY
ยังวะ
พี่ว่าคนเรื่อง
หนึ่งสองสาม
ครบไหมครบไหม
พี่เพิร์ใครใครจะซื้อ
สี่ ห้า
แล้วก็นัดอีกคนหนึ่ง
ป้าแบบนี้ก็เพิร์ใครจะซื้อ อย่าจะหล่น
เจ็ดใช่ขาดนัดเองพอ
อย่าหล่นนะ
พอใช่ไหมอ่า
อย่าหล่น
ทุกคนขอบคุณขอบคุณนะแชมป์ก่อนลูก ขอบคุณนะแชมป์นะแชมป์เอาโมเดลมาให้นะคะ ทุกคนออมเล็ตคะขอบคุณหรือยังคะมาขอบคุณนะแชมป์ก่อนลูก เห็นไหมอ่ะลองแกะไหมอ่ะแกะให้ดูหน่อย
แล้วนะกล่องละประมาณประมาณสองร้อยอ่ะ
เป็นร้อยอ่ะลูก ได้ปะ ร้อยสองร้อยอ่ะเนาะประมาณนั้นเนาะอ่ะทุกคนแกะให้แม่อูดูหน่อยได้ไหมคะว่าข้างในมีตัวอะไรใครได้อะไรบ้าง ห้ามเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะลูก
แกะยังไง
มาแกะตรงนี้เร็วลูกเฟอร์เฟอร์ขาเฟอร์มายืนตรงแม่อูหน่อยได้ไหมคะอ่าดูอ่ะหลบรถรถก่อนลูกหลบรถก่อนนะคะ หลบรถก่อนโหทุกคนนะคะ มีความสุขมากเลยนะ อุ้ยของต้นน้ำก่อนเลยนะแม่อูขอดูของต้นน้ำก่อนเลย ไหนครับอุ้ยของต้นน้ำน่ารักมากเลยดูทุกคนดูนี่
เอาเอา มีป้ายด้วยเดี๋ยว
น่ารักมากอ่ะ
เราได้ตอนนี้
อ่ะดู โอ้นี่มีการ์ดให้ด้วยนะคะของโบตันได้อะไรคะลูกไหนแม่อูขอดูตัวการ์ตูนหน่อย
เอ้ย
นี่การ์ดอุ้ยอุ้ยเหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมอุ้ย
เดี๋ยว เรื่องฮะมันอยู่ไหน
มันคนละตัวกันเลยไหนออมเล็ตลองแกะออกมาให้แม่อูดูหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
อุ้ยถือให้หน่อยเหรออ่ะของอุ้ยของ SHERBET น่ารักมากมายเลยอุ้ยทำไมเหมือนน้อง SHERBET เลยอ่ะอุ้ยเหมือนกันเลยขอดูหน้าหน่อยหันหน้ามาอุ้ยเหมือนกันเลยค่ะ อุ้ยน่ารักของโบตันน่ารักอุ้ยแม่อูดีใจนะคะดีใจแทน น้องๆด้วยนะคะดูน่ารักแต่แม่อูของชอบของต้นน้ำนะคะของเฟอร์สิอะไรอุ้ยของเฟอร์เฟอร์เข้ากับเฟอร์มากเลยอ่ะลูกนี่ขอดูของเฟอร์นะ
ได้ตัวไหนวะ
อุ้ยอุ้ยของตังตังก็น่ารักอ่ะโอ้
เอาแม่ ตัวไหน
เฮ้ยน่ารักอ่ะไหนของออมเล็ตอ่ะลูก อุ้ยออมเล็ตของออมเล็ตเป็นเอเลี่ยลหรือเปล่า
ของเหล็กเป็นแอเรียล
อุ้ยน่ารักอ่ะแต่แม่อูอ่ะชอบของใครรู้ไหมชอบของต้นน้ำกับของเฟอร์บี้มากที่สุดเลยนะ
อันเนี้ยมันมันได้ช้างแต่ในนี้ไม่มี
เหรอไม่มีการ์ดเหรอลูก
หนูไม่รู้ เดี๋ยวหนูหนูไม่รู้ว่าได้ดีแค่หรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่า
แต่ของต้นน้ำสวยของเฟอร์อะ ของเฟอร์สวยไหมช่างเข้ากับของเฟอร์มากเลยนะเข้ากับเฟอร์มากเลย เฟอร์เฟอร์แม่อูขอได้ไหม ไม่ได้เอาแม่อูไม่ขอแล้วแม่อูหยอกเล่นนะคะน้องของน้องเนยามีอะไรคะลูก ของน้อง ของน้องเนยาไม่ได้นะอ่ะ
สุ่มโมเดลกล่องสุ่ม
ไหนขอดูหน่อย
พวกนี้จะเป็นกล่อง
อ้าวอันนี้ก็ของแม่อูอันสุดท้ายเหลือไหมพ่อแบงค์
อันนี้กล่อง ไม่เหลือครับอันนี้กล่องเปล่าครับ
ของบ่าวเหรอแล้วอันนี้ของใครอะคะ
อันนี้จะเหลือพี่นัทออดี้
โอ้
ไม่เลย
ไม่ไม่
ไม่พอ
นี่ของเซยาอยู่ดิ
อ๋อของเนยานเนยาของเนยามี
แม่อูจะนำเล่นตัวสีเขียว
เป็นตัวอะไรคะ จริงเหรอโอ้ ไหนของเนยาเป็นตัวอะไรคะลูกให้แม่อูดูหน่อยได้ไหมคะอ่ะพี่ตังตังแกะให้น้องเนยาหน่อยได้ไหม โอ้ยทำไมอุ้ยของเนยาเป็นไอ้นี่อ่ะ
อันนี้ฝั่ง
เอ่ออะไรนะ Crybaby แม่เหมย Crybaby เปล่า มอลลี่ มอลลี่บัก
ไหน
เนี่ย Crybaby
อุ้ยมอลลี่
มอลลี่ค่ะ ไม่ใช่ Crybaby นะ เป็นมอลลี่นะแม่อูอ่านผิดนะน่ารักอ่ะนี่ของน้องเนยานะ
เป็นมอลลี่
เขาเอาอ๋อ
คะ นี่นะ
ให้น้องแกะไหม
เอ้ย ของน้องเนยาเป็นมอลลี่นะ
ต้นน้ำได้ตัวสีเขต
อ้าว
จริงเหรอ secret เหรอ
ใช่ secret เพราะว่าไม่มีไม่มีคำข้างหลังกล่อง
จริงเหรอ เหรออุ้ย
ไอ้ ก็น่าตัวนี้ไง
ดีมากเลยอ่ะ ดูของเนยา เนยาลูกของหนู หนูแกะไหมคะ
ไม่รู้ว่าแล้ว
แกะเหรอไปไป ใครแกะให้น้องออมเล็ตคะ มาแกะให้น้องเนยาหน่อยแล้ว อ่า ให้พี่เฟอร์แกะให้นะ เป็นมอลลี่เลยนะ ของน้องเนยานะ อันนี้เป็นหลานของน้าแชมป์นะคะ ก็จะได้ตัวพิเศษนิดนึงนะ
เด็กๆแกะแล้วอย่าลืมเอาไปทิ้งด้วยนะ
เอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
ทิ้งตรงไหน
ของต้นน้ำนะคะ ได้ตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ
เขาเรียกว่าเก็บการ์ดใช่ไหมนะ
เขาได้ตัวอะไรนะ
ตัว secret
ตัว secret นะ
ไม่มันอยู่หน้ากล่องเลยอะฮะ
น่ารักมากเลยอะ
เนี่ย มันอยู่หน้ากล่อง
เหรอ ไหนมี
แรกกับอุเลตว่าแต่แรกว่าแต่แรกกับอุเลต
ใคร เอาแล้วแต่ลูกเลย ลูกชอบแบบไหนก็แล้วแต่
ต้นน้ำนะนี่เลยไง
อ๋อ โหต้นน้ำ
เราทิ้งขยะตรงไหน
ทิ้งขยะในถังขยะค่ะลูก ไหนของน้องเนยาเป็นตัวมอลลี่เป็นตัวอะไรคะ หน้าตาเป็นยังไงคะลูก อุ้ยน่ารักโอ้ยมอลลี่น่ารักมาก ไหนขอแม่อุดูหน่อยได้ไหมคะน้องเนยา นี่นะคะ นี่เป็นมอลลี่ของน้องเนยานะ น่ารักมากเลยโอ้ยน่ารักอ่ะ
พี่จ๋า อันนี้อะไร
มีการ์ดด้วยเหรอ มีการ์ดด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ โอ้มันสามารถส้แกนได้
โอ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
จริงเหรอ โอ้ย
อันนี้ที่ตั้งเนี่ยที่ตั้ง
อ่ะน้องเนยาลูก
แล้วของหนู
อ่ะอันนี้ของต้นน้ำอยู่นี่ลูก ของต้นน้ำอยู่นี่
ไหนอ่ะ
ของต้นน้ำอยู่นี่
นี่ยังไม่ออก
โอ้เปเปอร์มาที่หลังอดเลย
มันไม่เหมือนกล่อง
เปเปอร์มาที่หลังอดเลยทำไงดี
นี่ไง เหลือกล่องนึง
อ้าวเหรอ อ้าวก็ต้นออดี้ล่ะ
เออเนี่ยให้เลือก
ก็คือออดี้สีชมพู
ออดี้ไงแล้วก็นัด
แล้วก็พี่นัทกับเปเปอร์ได้
อ๋อ ให้เปเปอร์ด้วยโหเปเปอร์
เลือกได้
เปเปอร์ครับ เปเปอร์ออกมาพอดีเลยโหได้โมเดลหนึ่งตัวนะ
เลือกกล่องไหนคะอันนี้ของ
เอากล่องไหนดีครับ
ของของใครนะ ของคุณแชมป์
ของของน้าแชมป์นะลูก
ของน้าแชมป์นะคะเอากล่องไหน
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับอ่าสุดหล่อของหมู่บ้านนะ
อุ๊ยขอบคุณขอบคุณคุณยายด้วย
ขอบคุณคุณยายก่อนลูก ขอบคุณคุณยายก่อน ขอบคุณคุณยายก่อนนะ นี่นะคะ เพื่อนบ้านของออมเล็ตกับเชอร์เบตนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่
ใจดีทุกคนน่ารักทุกคนเลยนะคะ ตบมือให้หน่อย แล้ววันนี้แล้วแม่เหมยจะให้อะไรอะคะ
ไม่เหมื่อยเหรอคะ
แม่เหมยให้อะไรดี มีไหมมีเงินไหมมีเงินไหมมีไหมมีไหมอุ้ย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 
ไม่ไม่มี
ไม่มี ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะพ่อแบงค์มีอะไรให้แม่อูไหม
โคซองครับ
โอ้ไม่เอาค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
เนี่ยพอให้ก็ไม่เอา
ไม่เอาค่ะของแม่อูค่ะ <laughs> โอ้ยทุกคน เป็นไงบ้างคะต่างๆ ต่างๆ โอเคไหมชอบไหม
ชอบมาก
จริงเหรอ แล้วเชเบตถูกใจไหมคะ
อุ้ยอุ้ยเชอร์เบตน่ารัก
ของเชเบตก็น่ารักสีชมพูเข้ากับเชเบตเลยอะโบตันถูกใจไหมลูก
เชอร์เบต
โบตันถูกใจไหมโบตันก็ถูกใจนะ
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เปล่า
โอ้ ตัวสีดำหรือเปล่า ตัวสีดำ
อันนี้ของน้องลูกเปเปอร์คือ
อันไหนนะของเปเปอร์ไหนอะลูกแม่อุขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ของของนี้นี่ของน้องลูกของหนูของหนูอยู่ในถุงของน้องลูก
อันนี้ของน้อง ตัวนี้จะแพงหน่อยนะตัวเนี้ย <laughs> ของเนยาจะแพงหน่อยนะ
ของน้องลูกของน้องของน้องคือน้องคือน้องของหนูแกะในถุง
อ่าขึ้นน้องดีกว่าเนาะ มาดูของเปเปอร์ดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะได้ตัวนี้เก็บหรือเปล่า เพื่อนในกล่องของน้องมันมีด้วยเก็บเป็นคนบอกว่าอันนี้ของน้องเหรอ
ของเปป น่ารักมากเลย เพื่อนบ้านเราน่ารักทุกคนเลยนะคะ
อ่ามีการ์ดด้วยนะกล่องของน้อง
อ่า
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนจะได้ของเล่นได้ของขวัญอะไร
ของเปเปอร์ได้ตัวนี้
ให้ เอาเหรอ น่ารักอ่ะ แมนมาก
ตัวนี้ที่ต่อ
อันนั้นกล่องสุ่มกล่องใหญ่เหรอ
ไม่ได้กล่อง
<laughs> ดูดูนะ
โอ้ต้องต่อด้วยเหรอลูก
โอ
ของเปเป้อร์ได้ตัวนี้
ย ของเปเปอร์ ของเปเปอร์น่ะ ตรงข้ามกับเปเปอร์เลยนะ เปเปอร์ตัวขาวจะได้โมเดลตัวสีดำนะ น่ารักแมนแมนนะคะลูก
เป็นแบบเป็นแบบ
แมนแมนเลย
คนป่าค่ะ
คนป่าเลยเหรอ โอเค ห้องโต๊ะชาเบนน่ารักมาก เป็นตัวสีชมพูอ่ะลูกไหนขอดูหน้าหน่อย เอ้ย โอเค มาทุกกดไลค์
โอเคก็จะมากันช่อง SHERBET FUNNY นะคะบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ bye bye นะคะ bye bye ค่ะโบจัน มี คิว อาร์โค้ดด้วยเหรอโอ้ยดูของเฟอร์บี้แม่อูชอบจังเลยอ่ะ อยากได้ อยากได้ดูดิ
ไหนอะกล่องต้องทิ้งไหม
เอ็นดูมากเลยนะ
อ๋ออันนี้ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเลยอ่ะลูก
ไหน
ของต้นน้ำกับของเฟอร์สวยนะหอมเด็กกับเชเบตทุกคนสวยหมดเลยนะ
เอากล่องทิ้งไป
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เฮ้ยเกือบตัวเล็ก